เมนูง่ายๆที่ Emma จะทานอาหารกลางวันค่ะ มีนี่เลยค่ะ ก็จะมีเนื้อนะคะ เนื้อสันในไม่ใช่สันในเออประมาณเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อสันในเนาะแล้วก็มีพวกผักมี potato มี tomato sauce นะคะ แล้วก็ Emma ก็จะกินไข่หนึ่งใบ ตามด้วยมะเขือเทศด้วย มีแค่นี้แหละค่ะณตอนกลางวันก็จะทานประมาณนี้นะคะ และนี่ก็คืออาหารของ Emma นะคะ เดี๋ยวจะตามด้วย Emma จะกินแอปเปิลเขียวหลังจากจานนี้นะคะ ซึ่งถ้าดูดีๆแล้วโปรตีนของ Emma ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าทำไมถึงกินเยอะ เพราะมันทำให้ Emma อิ่มนาน สองเรามีไฟเบอร์นะคะ ไฟเบอร์ก็เยอะเหมือนกันนะคะ Emma ก็จะทานประมาณนี้ค่ะในแต่ละวันนะคะ แล้วก็บางวันก็ทานมื้อเดียวนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะถ้าเกิดเราทานถูกวิธีอ่ะ มันทำให้เราอิ่มนานแล้วมันทำให้เราไม่หิวจุกจิกได้ เคล็ดลับของ Emma ก็ไม่ได้ยากค่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว Emma ขอตัวไปกินข้าวก่อน ไปละ สวัสดีค่ะ